สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ แล้วก็ จริงๆน่ะหลายคนถามกุ้งมาใช่ไหมว่า เอ้าสรุปกุ้งเป็นอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยนั่นนี่ เอาจริงๆในคลิปอะค่ะกุ้งบอกไว้ด้วยนะว่ากุ้งไปทำอะไรมา แต่ว่ากุ้งจะเน้นเรื่องการอัปเดตอาการในแต่ละวันมากกว่า เพราะว่าตอนช่วงที่กุ้งจะผ่าตัดที่กุ้งจะไปผ่าตัดเนี่ย กุ้งพยายามที่จะไปหาข้อมูลต่างๆตาม แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ว่าวันที่ 1วันที่ 2วันที่ 3อาการเป็นยังไง ทีเนี้ยเหมือนกับว่ากุ้งอ่ะจะ record เก็บไว้เองว่าแต่ละวันนะคะมันมีอาการยังไงบ้าง ทีนี้ในเรื่องการผ่าตัด กุ้งก็แจ้งเข้าไปในคลิปแล้วว่า กุ้งไปผ่าตัดก็คือเป็น hernia กับ tummy tuck นะคะ แล้วก็ lipo ทีเนี้ย หลายคนอาจจะแบบเลื่อนผ่านแล้วไม่ได้ดูไงคะ ก็เลยคิดว่าเราไม่ได้บอกอะไร แต่กุ้งเน้นที่จะอัปเดตอาการตัวเองมากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ กุ้งมีนัดที่จะเจอคุณหมอ ครบ 7 วันนะคะ หลังการผ่าตัด เพราะว่าตอนที่ ก่อนผ่าตัดเนี่ย กุ้งคุยกับคุณหมอไว้แล้วว่ามีการแก้ไขอะไรยังไง เพราะว่าจริงๆอะกุ้งจะไปทำอย่างหนึ่งแต่มันไปเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งคุณหมอเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถแก้ไขให้เราได้หรือเปล่า แล้วถ้าแบบ พอผ่าตัดออกมาเนี่ย คือกุ้งก็เห็นแค่ผ้าปิดแผลค่ะทุกคนกุ้งยังไม่ได้เปิดออกดู กุ้งยังไม่รู้ว่าสรุปแก้ไขได้ไหมอะไรยังไงทีเนี้ย ข้อมูลบางอย่างกุ้งเลยไม่สามารถที่จะ คือบอกไปก่อนได้จนกว่ากุ้งจะพบคุณหมอวันพรุ่งนี้ แล้วคุณหมอเขาจะอธิบายให้เราฟังและเราก็จะได้เห็นแผล เห็นผลลัพธ์ที่ว่ามันซ่อมได้นะ มันแก้ไขได้นะนั่นนี่นั่นนี่ จะได้มาบอกทุกคนแบบข้อมูลที่ถูกต้องกุ้งก็เลยว่าเดี๋ยวรอได้ครบ7วันก่อนก็เลยบอกในคลิปแค่ว่า ไปผ่าตัด hernia มา แล้ว hernia จะบอกว่า hernia มันมีหลายตำแหน่งมากเลยนะทุกคนแล้วมันก็มีหลายอาการ กุ้งก็เลยแค่เขียนว่าเออไปผ่าตัด hernia แล้วก็ tummy tuck แค่นั้นก็เลยยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรนะคะ ก็กะว่าเนี่ยพออัปเดตไปแต่ละวันแล้วใช่ไหมวันพรุ่งนี้ก็ไปเจอคุณหมอประมาณ ก่อนเที่ยงต้องไปที่โตรอนโต แล้วจริงๆอ่ะ ช่วงนี้คุณพอไม่อยู่ใช่ไหมคะ คุณพอพาน้องไปเวเคชั่นตามแผนก็คือไปเวเคชั่นนี่แหละ แต่ว่ากุ้งไม่ได้ไป เพราะว่ากุ้งดันเลื่อนมาผ่าตัดช่วงนี้ ก็เลยก็ดีเหมือนกัน ตอนแรกเลยนะ คิดว่า7วันกุ้งคิดว่ากุ้งจะขับรถไปเองไปที่โตรอนโตอ่ะ ก็ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ทีนี้ก็ไม่รู้ตอนนั้นเราคิดอะไรไม่รู้เราอึดก็คือตอนที่ก่อนผ่าตัดกุ้งก็คิดว่ากุ้งจะขับรถไปเองไม่เป็นไรแค่7วันเราขับรถได้อยู่แล้วมันไม่ได้อะไรมากมาย ทีนี้พอมา วันนั้น คุยกับที่ทำงาน คุณพอไม่อยู่แล้วคุณบอกว่าเออเดี๋ยวดูให้ยุผมส่งคนขับรถมาให้ กุ้งก็บอกไม่เอาอ่ะไม่อยากแบบมีคนขับรถไปรับไปส่งคือกว่าเขาจะมาจากโตรอนโตเขาจะกลับเขาจะตีไปตีมา ทีนี้เพื่อนที่อยู่บริษัทอะค่ะ คุณชอนเขาก็อยู่บ้านตรงข้ามกับกุ้งเนี่ยเขาเป็นพนักงานไอทีเขาก็เลยบอกว่า เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขับรถไปให้เธอเองเราก็เลยบอกว่าฮะ เธอ offer ฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะไม่ได้คาดหวังกับ เพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนที่อยู่ที่นี่นะ จะไม่เหมือนกับเมืองไทยที่ว่าคนไทยมีอะไรช่วยเหลือกันอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น วัฒนธรรมที่เนี่ย กุ้งไม่ได้คาดหวังเลย กุ้งบอกเลยกุ้งอยู่แคนาดามา10กว่าปี กุ้งไม่ได้คาดหวังการได้รับความช่วยเหลือใด ๆ จากใครที่นี่ มันก็เลยเป็นการที่เราพอเราไม่คาดหวังเนี่ยมันก็จะไม่ผิดหวังใช่ไหมแต่พออยู่ๆมันเกินความคาดหวังขึ้นมา กุ้งก็แบบ เอ้ย เธอทำไมน่ารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งเขาก็แบบเออจะขับรถมาให้ แล้วพอดีกุ้งบอกว่า เออเดี๋ยววันนี้เขาพอดีมันมีของมาที่ออฟฟิศมาส่งให้กุ้งเขาก็เอามาให้ที่บ้าน บ้านเขาปลูกผักใช่ไหมพ่อแม่เขาก็เอามาให้กุ้ง <laughs> เขาเป็นลูกชายคนเดียวเนาะเออเขาเป็นลูกชายคนเดียวแล้วก็เป็นรุ่นน้องกุ้งด้วยนะแต่นิสัยดีนิสัยเหมือนเด็ก แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขับรถไปให้กุ้งเลยบอกว่าเดี๋ยวงั้นขอออกประมาณ9:45ได้ไหม ไปถึงนั่นก็ประมาณ11โมงพอดีกว่าๆนิดๆอะไรเงี้ยเขาก็อาสาไปให้กุ้งก็เลยกะว่า หลังจากที่กุ้งเนี่ยได้คุยกับคุณหมอแล้วอัปเดตอาการอะไรแล้ว แล้วก็จะเปิดแผลทั้งหมดเนี่ยเพราะคุณหมอจะต้องเปิดพรุ่งนี้แล้วก็ตัดไหมบางส่วน กุ้งเลยไม่แน่ใจว่า แต่กุ้งรู้ข้างในเป็นไหมละลาย แล้วก็ข้างนอกเนี่ย กุ้งไม่แน่ใจว่าเขาแม็กหรือเปล่า เพราะว่ากุ้งจับไม่โดน คือไม่สามารถเห็นอะไรเลยทุกคนมันอยู่ under bandage หมดเลยทุกคน กุ้งก็เลยแบบ อ่ะเดี๋ยวรอรอเจอคุณหมอดีกว่า แล้วก็ตรงสะดือด้วย เพราะว่า hernia ของกุ้งมันอยู่ที่สะดือ แต่ เขาเรียกอะไรนะ ชนิดที่กุ้งเจอเนี่ย อาจจะไม่ได้รุนแรงมากๆ แต่มันมีผลกับการผ่าตัด ซึ่งคุณหมอเจอครั้งแรกคุณหมอตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่า กุ้งตั้งใจไปทำอย่างหนึ่งแต่มันไปได้ของแถมมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเดี๋ยวรอคุณหมอสรุป แล้วก็เห็นผลลัพธ์ก่อนว่าตกลงแก้ไขอะไรยังไงได้ไหมมีอาการแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า แล้วกุ้งจะมานั่งเล่าให้ทุกคนฟังแบบละเอียดละเอียดพร้อมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็คืออยู่ๆทำไมไปทำแล้วเริ่มต้นจากอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ต้องขอโทษทุกคนเนาะที่ว่าคลิปที่ผ่านมากุ้งแค่จะอัปเดตอาการเพื่อแบบบันทึกไว้เฉยๆว่าแต่ละวันนี้เราอาการแบบไหน แต่ว่าหลังจากที่กุ้งไปพบคุณหมอวันพรุ่งนี้ เดือนสิงหาวันที่6แล้วนะคะ ก็กุ้งอาจจะอัปเดตคลิปวันที่7ไม่เกิน 7-8เดี๋ยวกุ้งจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อน ตอนนี้เราต้องทานยาอีก ตอนนี้3 ทุ่มใช่ไหมคะเดี๋ยวทานยาตอน4 ทุ่มแล้วก็ทานยาตอนเที่ยงคืน แล้วก็ตอนตี 2แล้วก็6 โมงอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> ยาเยอะมาก ยาแก้อักเสบ แล้วยังไงพรุ่งนี้หลังจากเจอคุณหมอแล้วนะคะ ทุกคนที่รอติดตามฟังอาการว่าสรุปไปเป็นอะไรมา อะไรนั่นนี่ เดี๋ยวกุ้งจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อหายข้อสงสัยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ กับหมอนทั้งหมด 7 ใบนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ